โปรโมชั่นคอเปโรจีนเกรดรองฮะ โปรโมชั่นคอเปโรจีนเกรดรองครับ60 กว่าบาทมาดูสินค้ากัน สินค้านี้เป็นสินค้าลดล้างสต็อกนะครับ ขายออกตามสภาพนะ ลูกค้าสามารถมาดูสินค้าก่อนได้ อ่ะมา ขอมา ยกซอยนะ มา อันนี้จะเป็นแบบว่า ขายตามสภาพนะครับจะไม่มีการ รับเคลมหรือว่าคืนสินค้านะเพราะว่า ลูกค้าต้องมาดูสินค้าก่อนถ้าสินค้าโอเคค่อยขึ้นไป เปิดราคาที่60 บาทนะ สามารถ ใช้เยอะก็คุยราคากันได้ อ่ะดู สัก3 กระสอบแล้วกัน เดี๋ยวต้องให้ทีมงานมาช่วยนะเพราะว่า ไอ้มันค่อนข้างหนักนิดนึง แต่ว่าไอ้แม็กก็จะเบาหน่อย เพราะมันถือกล้องอย่างเดียว เปรูจีนนะครับชุดนี้มันจะมีแบบว่า คอปนเล็กบ้างนะ เป็นที่จริงนะมันเป็นไซส์500 up เราเอาคอฟิตเรือ กลมนะเอาไปผ่าล้าง แต่ทำเข้าฝากเป็นคอเปรูจีน มาดูครับ อย่างนี้ ที่จริงอ่ะเป็นคอจีนผ่าล้าง เนี่ยสภาพแบบนี้เลย เปิดราคาที่60 บาทนะสินค้ามีจำนวนจำกัดครับ ใช่ป่ะ
เนี่ย
เนี่ยประมาณนี้เลย เฮ้ย
ต้องแล้ว
แผ่นดูฮะภาพรวม นี่นะนี่นะแต่ว่ามันจะมีพวกที่ว่าติดเหลืองด้วยนะติดเหลืองเนี่ย ประมาณนี้ก็จะมีนะไอ้แบงค์ตัวนี้ดิ เดี๋ยวจะไม่ตัดนะให้ดูภาพรวมยาวๆเลยเดี๋ยวดูด้านหลัง ตอนนี้สินค้า ลดล้างสต็อกนะมีหลายตัวมากประมาณ 4-5 ตัว อันนี้เป็นตัวแรก เปิดหัวด้วยตัวแรกเลย60 บาท อ่ะเสียแบงค์ แต่ว่ามันจะมีแบบว่า ไม่สวยกว่านี้ก็มี แบบติดเหลืองอ่ะ เอานี่เขาลงว่าไม่สวยไม่ใช่เหรอ อ้าวลงว่าไม่สวยนะแม็กแมวเลยนี่ นี่ก็ลงว่าไม่สวยนะ แต่คุณภาพนี้ ใช้ได้เลย ถือว่าได้ของดีไปนะ นี่ไง อันนี้อีกก้อนหนึ่งใช่ป่ะ
ใช่แล้ว
นี่อีกก้อนหนึ่ง โอ้ได้อยู่นะราคา60 บาทเนี่ย ดูดิ อ่ะตัวแรกผ่านไปนะครับถ้าใครที่ ใช้สินค้าที่ราคาไม่แรงนะสินค้าลดล้างสต็อกตัวแรก คอเปรูจีนราคา60 บาทสามารถติดต่อสอบถาม ทีมงานคุณลุงได้อย่าลืมครับ การเบิกสินค้าทางบริษัทนะเบิกสินค้าขั้นต่ำอย่างละ100 กิโลไม่มีบริการจัดส่งแพ็คโฟมนะครับแล้วเจอกัน